ผมมีเรื่องเล่าอ่ะลูกพี่ เรื่องเล่าของผมเนี่ยมันคือแบบว่าเป็น top secret เลยนะ ความลับเออระดับสุดยอด คือแบบ กูลืมอะฮะ
เอ้า
กูลืมคอน กูลืมคอมเมนต์น้องๆ
อ่ะจบแล้วจบแล้ว เอ้ยนายลืมนายลืมได้ไงอ่ะโอ้โห
ลืมลืมนี่ไงก็เลยมาเล่นวันนี้นะฮะนี่คือ ซี เจ and ตัวละครอะไร ตัวลูกพี่อ่ะ
The Pizza Company
ขวย
เฮีย
ไม่ใช่
Tenpenny เออ Tenpenny Tenpenny เออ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 
Tenpenny กับ ซี เจ นะอ่าคอมเมนต์น้องคนนี้เลย
เออคนนี้ข้างบนเนี่ย
เราไปเล่นอ่า mission กันดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเราฝากนิดนึงดิสำหรับคนที่แบบขอเข้ามาทุกคนอ่ะอยู่ใน list รายรายรายชื่อของเราที่เตรียมไว้แล้วนะแต่แค่แบบเรากำลังทำอยู่
มันชื่อ mission อะไรนะ The Green Sorbet อ่า The Green Sorbet นะครับผม
โซเบที่เขาเอาเอามือแล้วก็โรยเกลือนั่นเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่คนละอัน
เอาคนละอัน
ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เล่นอะไรนะนี่ ซี เจ and Tenpenny อะ Tenpenny
เออเออ Company เอ้ยทุย Tenpenny เหี้ยอะไรวะเนี่ย
รับโทรศัพท์ก่อน
รับเลยรับเลย
โอเค ไปจุดเหลืองไปจุดเหลือง
จุดเหลืองเลย
จุดเหลืองก็จุดเหลือง
เฮ้ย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  อะไรอะ
แรงรถแรงรถแรง
โอ้โหนี่มันเกินที่แบบ มันไม่ใช่เทอร์โบคู่แล้วนี่มันแบบโคตรแบบ unlimited turbo แล้วเนี่ย อือหือระเบิดกูลงกูลง ลงนานไงกูลงหนี รถ
ทันไหม ทันไหม
คนตายนี่
เอ้ยทัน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  ไม่ตายว่ะเอ้ย เอาเลย
ไม่ไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มาดีใจในเรื่องที่ไม่ตายต้องด่าคนที่ขับรถคว่ำเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องดีใจที่ไม่ตายนะ
รถรถมันแรงรถมันแรง
โอ้ยอย่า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 เบียด
ขวาขวาขวา
อย่าเบียด อะไรวะเนี่ย
เกิน เลี้ยวซ้าย มาดิมาดิ แล้วก็เลี้ยวขวา
ขวาเลยขวาเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
เอื้อเสียงดังฟังชัดเอื้อ
อืมไม่ไหว
เอา
แล้วก็
เอาเอาเอา
อืมทำอะไรผู้หญิงทำอะไรผู้หญิงเอ้ยไปไหน เจ๊เจ๊ไปไหนเจ๊
อ๋อไม่แมนเลย
ไปไหนไปไหน นี่ไม่หลบไม่หลบไม่หลบ
เห็นเห็นเห็นเป็นเห็นเป็นเพิดเลย
แม่งแบบไม่ได้ปะวะ คนอุตส่าห์เล่นจริงจังโอ้โหขับรถย้อนสอนมาเฉยเลย เอ้ยไม่ใช่กูนี่หว่า
เออเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันไม่ใช่มันนะเป็นเป็นที่
โอ้ยเหี้ย เออซ้ำกูอีกสัตว์
เดี๋ยวนี้ลูกพี่แบบหัวร้อนง่ายนะ
เฮ้ย
<laughs> เล่นเล่นเล่น เล่นแล้วมันมันหัวร้อนอ่ะเออ
เฮ้ย
อันนี้คือส่องใช่ไหมอ้าวเหมือนเหมือนเคยเล่นแล้วนะ
You dragged me way across town
เอ้า
to see what?
เอาให้ผมจุ่มอยู่ในรถเอ้า
<laughs>
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลูกพี่
Look over there.
เอ้า
จุ
เดี๋ยวนะจุ่ม
เออต้องตามไปจุดสีเหลืองไง
เฮ้ย เออมันได้โง่ไม่มันบอกว่าหิวอาหารฟู้ดไงเออ
มีโทรศัพท์ด้วย
เฮ้ยรับเลย
แป๊บหนึ่ง
รถเพิ่งรับออกมาไม่ถึงสิบไม่ถึงห้าเมตรอืมเหี้ยเอ้ย
<laughs>
กูละเหนื่อยจริงเลย
ไปต่อ ไดโยไดโยไดโยเอาเอาซ่อมเสร็จแม่งพังแก <laughs> เฮ้ยตำรวจทำไรเอ้ย
อืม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  ตอนเสร็จอืม เฮ้ยเฮ้ยอะไร ไม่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 ใช่ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเราไปไปไป
สวีจะตายแล้วดูเลือดดิ
เดี๋ยวนี้เลย เออว่ะไปเลย
รีบไปก่อน
เร็วเร็วเออกูตายก่อนแน่ก่อนสวีทกูตายก่อนสวีทกูตายก่อนสวีทเฮ้ยโดดทันเว้ยเฮ้ย
ว้าว ลงลงลง ลง
เฮ้ย
อ่ะเดินเดินเดินโอเคโอเคโอเค
เดินเดินเดินจะจะไปขึ้นซากรถที่ระเบิดแล้วอ่ะ
<laughs>
เพื่ออะไรอ่ะ เอออย่าอย่าอย่าตั้งหัวร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเดียวกันเลยเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
อินดี้
อะไรอะไร อะไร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 
สวีกูจะตายแล้ว
เร็ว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  อะไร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 มีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เอา
เอออ่ะ เอ้า
สวีตาย
สวีทใต้เหรอ
เอาใหม่ดิไม่ยอม
ไหนอะศพไม่มีศพสวีทอะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เอากูตายเอา
อ้าวแล้วก็อีกแล้วก็อีกศพหนึ่งศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปเฮียเนี่ย
โอ้เปิดพร้อมกันอีก
เอ้ยเท่
เกิน
อ้าวผมขับเฮ้ยปืนไม่มีอ่ะเออผมขับ
อ่ะลูกพี่ขับเหรอ
เอ้า พี่ชีพเหรอ พี่ชีพเหรอ พี่ชีพเหรอ
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมอ่านว่ามันเขียนว่า tip skip ไงแต่แบบกูกด enter แล้วแม่งร่วงไอ้ข่วยไอ้
อ๋อเฮียอะไรวะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ ซ้ายมืออะ
เออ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 
tip skip อะกดอะไรอะ
อ๋อมันบอกว่า skip จริงแหละแต่ skip ไปจุดเกิดไงถ้าทำอ่ะ
ไปไปไปขับดีๆขับดีๆ
เฮียอะไรวะ นี่คนไม่จริงจังเขาทำงี้ไม่ใช่ขับอะไรไม่รู้กาก
ซ้ายซ้าย เออ เสาไฟ
เออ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 อันนี้ก็แผนนี่ก็แผนเหมือนกัน
อะไร
<laughs> ลองลองลอง เอ้ยเราพบกันดีกว่าเฮ้ยแต่ผมเป็นตำรวจนะผมมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะมันผิดกฎหมายเหรอ
ไม่ผมต้องไปถ่ายตังค์ชาวบ้านอ่ะ
เอ้าข่วยเหรอครับเนี่ย
<laughs> เนี่ย เออหยอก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 
Across town.
ลงไปเลย
Damn it, sweet. Pick up.
ขับยากอยู่นะเวลารถแรงๆอ่ะ
ขวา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 อ๋อซ้ายอ่ะซ้ายก็ได้ เออเลยนี่เลย
How you allowed to drive if you blind?
ไม่ใช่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  เอาซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เอาซ้ายซ้ายโอเค
ซ้ายก็ขวาก็ได้ซ้ายก่อนซ้ายก่อนเลย อ่าแล้วก็ขวานี่เลย
เชื่อใจลูกพี่นะเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ใช่ผมนะ
เออถึงแล้วถึงแล้ว
แต่ผมแต่ผมไม่เชื่อใจคนขับอ่ะเอาจริงนะ
You hit me,
เออ
เนี่ยขวาแล้ว
punk.
ไว้ใจผมหน่อยดิเนี่ยถึงแล้ว
เดี๋ยวนี้เลยเออเดี๋ยวนี้เลย เออไปเลยไปชนแม่งเลยชนแม่งเลย
เออ
ไม่ใช่ชนสวีทชน โอ้สวีทกูดิ้นเลย เหี้ย เฮ้ยแต่ผ่านแต่ผ่าน
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูลงนี่ลงอะไร
ตัวละครดิ้น
แล้ว
Caesar called and showed me some shit.
ไอ้สวีทติดอะ
It's smoke, and he can
สวีท ติดใต้ท้องรถ
Tenpenny and some
เหี้ย
He sold us out.
เฮ้ยเด้งเด้งเด้งเออตื่นมาสวีท
ไม่ใช่สวีอันนั้นพวกเดียวกับเรา
ตื่นมาเร็ว ตื่นมาไม่ใช่
Nah, man, I ain't running out on my brother.
สวีเอาตายเอาตายตาย
I'm taking you motherfuckers. You hear me?
เฮ้ยตื่นมาตื่นมาก่อน
เออสวีกู
ตื่น ตื่นมาก่อน
เออยิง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 
ไอ้กาก ยิงยิงยิง เออตายไป
ไปไปไปอีกตัวหนึ่ง
เออ
โอเค
เออ
มีอีกมีอีก
เออ เอาเฮียเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
จะผ่านไหมเนี่ย
จะตายจะตายตามสวีทไปทำไมวะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไอ้บอยเหี้ยไอ้บอยกูขึ้นแล้วเหยียบคันเร่งเฉยเลย เออเออไปให้นะไปเลย
สคริปต์ไม่ได้ช่างมัน
ก็ไปก็ไปแบบไปแบบดีๆอ่ะไปดีๆอ่ะไปแบบมืออาชีพอ่ะเออ อ่าอันนี้อันนี้คือมืออาชีพใช่ไหม
มืออาชีพมืออาชีพ
โอเคโอเคโอเคอย่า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 ให้ต้องด่านะอย่าให้ต้องด่า
Thanks.
อ่าเสาร์นี้ก็คือเช็คแล้วหนึ่ง
ทดสอบทดสอบทดสอบรถเฉย
โอเคโอเคผมรู้ผมรู้ว่าจะพูดไงผมเลยบอกไง
ๆโอ
อ่านี่เช็คกันเช็คอันนี้เช็คอันนี้อัน้นี้อันนี้เช็คเช็คกันชนนะเช็คกันชน
ย มึงอะไรของมึง
กูลงก่อนเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
ลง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  ลงลงเอ้ยกูจะโดนขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
เฮ้ย ไอ้ โอ้ กูจะโดดขึ้นรถเพื่ออะไรวะ
ลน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 
ไอ้สัตว์เอ้ย
ปนปนปนไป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 
เออไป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  โอ้โห ว่าไม่ผ่านอ่ะ
ลนลนไม่คิดลน
อะไรวะ เลี้ยวเลยขวานี่เลย
ครับผมครับผม ชีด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 
โอ้โอ้เออ ชื่อชื่อจริงชื่อจริงชื่อจริง
ชีดชีด
ชนแม่งเลยตัวนี้
อย่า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 เดี๋ยวสวีตาย
เอาตัวนี้ก่อน อ๋อ
ช่วยได้ช่วยทัน
ลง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 
นี่ไงนี่ไง อ่า
เฮ้ยผมอยู่ข้างในว่ะมันแบบเป็นไอ้นี่เลยเป็นไส้ในถังขยะ
Caesar called and showed me some shit.
อ้าว
ไป
ไปจูบกันอะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้โอ้ลูกพี่ยิงยิงยิง
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยกูขวางกูกูขวางทางบอกปืนเลยเอาดิ
ยิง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 
กลัวอะไร กลัวอะไรกลัวอะไรระเบิดไปเลย
เออ
ว่าซีเจตายตายก่อนแน่
โอ้โอ้ ใช่ผมเนี่ยผมเนี่ยเออเออเออ
เออกากกากกากไม่กากกากบอกเลยกาก
หลบหลบหลบเลยหลบเลย
เฮ้ยหลบได้นี่ผมไม่หลบนี่
นี
ยืน่เลย
เอ้ยเอาว่ะ
ผมยืนบวกเลยเป็นไง
เจ๋งเหลืออีกเหลืออีกนู่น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 
เฮ้ยมีมี มีมีมีหลังหลังหลังเข้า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  อะไรซีเอเอเคยัดเป็ดยัดไก่บอกเลยเออเอาดิ
เอ อเอาดีเอาดี
เออเอาดิเอาดิมีไหมเอ้ยมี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 ยังยังไม่ยังไม่หยุด
ยัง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 ไม่จบ ไม่ไม่หมุนกล้องหน่อยเหรอ
นี่นี่เออหมุนหมุน
You mad?
ตำรวจกูเป็นตำรวจเว้ยเกรงใจกูด้วยเออไม่ไปดิ
เออเอาดิเอาดิเอ้
เกรงใจกูด้วยเกรงใจกู้ด้วยเอ
ยเอาดิโอ สวยว่ะสวยงาม
อเอาดิ
สวยงาม
เฮ้ยเล่นจริงเล่นได้นี่หว่าก็กลัวอะไรตำรวจผมเป็นตำรวจไม่ได้ไม่ต้องกลัวผมเคลียร์ให้สบาย
อ่ะเดี๋ยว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 
อ่ะอ่ะ มันก็จะอ่ะอ่ะ
เอาเอา เฮ้
เอ้ย <laughs> กูยิงแม่งเลยนี่นี่นี่กูยิง
มันเป็น cutscene หรือเปล่า
กระซีนเนี่ยกระซีนเฮ้ยคือ
You got a bag over your head, boy.
เราไม่เราแบบเราแพ้กระซีนนะเราไม่ได้แพ้เมื่อกี้
How you? Oh, all right.
โอ้
อ่านี่ไง
ซีเจ
นี่ที่ผมคุยคุยนี่ผมคุยนะผมคุยแล้วผมเคลียร์ไปแล้ว
In tomorrow,
นายนายจับเรามาลูกพี่
it's my job.
ใช่ ไงมันสายสายอาชีพผมไงผมผมทำมาตลอดอ่ะผมทำบ่อยแบบนี้
Right, eh?
นายเป็นหนอนบ่อนไส้กูปะเนี่ย
Middle of fucking nowhere.
เฮ้ย
Nice.
จับกูมาปล่อยกูตรงนี้อ่ะไม่ได้ปะวะ
เกิด
Fucking smoke.
แต่ก็ก็คือการยัดเงินใต้โต๊ะไงผมทำบ่อยไง
Oh, sweet.
ไม่นายเป็นหนอนบ่อนไส้เราไง
Sweet is alive. He's alive and inside.
<laughs> อย่าเย็นอย่าเย็น
เออใจเย็นเหรอ
He's in a prison.
เราผ่านอะไรมาเยอะเราผ่านอะไรมาเยอะเรา
เดี๋ยวฆ่าแม่งเดี๋ยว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 
มาบอกว่าผมหนองมาไส้ได้ไงเราผ่านสมรภูมิมาด้วยกันเนี่ย
Leave that nigga smoke turned on. Smoke!
เอ้ย
เอ้า
อ้าวแล้วทำไมไม่ไม่มีเสียงตะดึงอ่ะไอเสียงสวรรค์อ่ะ
จบยังอ่ะ จบแล้ว
จบแล้วมั้ง
แต่ไม่มีเสียงสวรรค์
เออแล้วมันให้กล้องมาทำไมนะข้างบนอ่ะเห็นไหม
Say cheese.
ยิ้มดิยิ้ม
ยิ้มยิ้มเนี่ย
ยืมยืมยืม
ยิ้มหน่อยนะครับตามภารกิจครับผมเป็น
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจยืม
ใช่ครับผมเป็น เอส บี ไอ ครับ
ใช่ใช่ใช่ยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาคืนเดี๋ยวมาคืน
เอส บี ไอ Open down Open down เอส บี ไอ Open down อ๋ออ๋อ
แป๊บหนึ่งผมเห็นอะไรแวบ
อะไรวะ
ๆลงลงมา
ลงไม่ได้ติดกูติด
ติดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ารถไถอ่ะ
<laughs> รถไถอยากเล่นอยากเล่น
ไปขโมยขโมยเขาทำไมอ่ะ
โอ้
เอ้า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 
ไปจุดแดง
จุดแดงเนี่ยจุดแดงอยู่นี่ อ่าอ่าอ่าอันนั้นไม่ใช่จุดแดงฮะเออเออกูจุ่มเออ
เออ เออเออเฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่
เออ เฮ้ยดีดี
ดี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 
ดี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 ระเบิดระเบิดระเบิด
มันบอกให้หาอะไรไม่รู้สตรงสติ๊กอะไรไม่รู้ ขึ้นไงอะเนี่ย
ติ๊กไหนสติ๊กเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เลือกเอาเลือกเอาระหว่างจักรยานกับมอไซค์
เฮ้ย เอ้ยผมเอามอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ไม่อะกูไม่เอามอไซค์
เอารถไถอ่ะ
เราจะเอาจักรยานไม่ไม่รถ
อ๋อ
รถไถมันเกินไปโอ้โหเท่ว่ะจักรยานคันนี้
อุ้ย อุ้ยขึ้นฝั่งนี้หรือเปล่านี่นี่ฝั่งนี้
นี่มัน mountain bike นี่ว่ะจักรยานเสือภูเขา
นี่คือนี่คือนี่คือนี่
เสียงยังกับ
อย่าอย่า
เวฟ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อย่าตกอย่าตกนะมึง
โอ้โห
โอ้ยไปแป๊กกิ้งแบบ
ไอ้โอ้ย
เหี้ย ก็เหี้ย
จริงจังไงจริงจังเนี่ย
เฮ้ยจังเนี่ยจังอยู่เนี่ยโอ้
กว่าจะขึ้นไปสุดนี่ใช้เวลานานไหมเนี่ย
นี่นี่
มันปิดอ่ะ
เดี๋ยวนี่ ปิดอ่ะชนแม่งไปดิ
เฮ้ยเกินเฮ้ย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 
ระวังไหลนะนั่น
ไหลเลยไหลแล้ว
เออรถไร รถไรรถไร
รถไรอะรถไรนี่ ไปเลยนี่เออเฮ้ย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 
อันนี้ไม่ใช่รถไรนะอันนี้รถตกเข้า เหี้ย ลากกูมาด้วยเฉยเลยโอ้โหเหี้ย
เกิน
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ลากไปกลับที่เดิมเลยไหมขึ้นไปเลย กูมาดีๆกูมาสวยแท้ๆเมื่อกี้โอ้โห นั่นแหละอยู่งั้นแหละ โอ้ปวดหัวจริงเลย ไอ้สัส
ตัวปิวเลย
จะผ่านไหมเนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน เออได้ละ
เออเออ
ดีดีดี
กว่าจะได้เฮีย
โอ้ยชันจัดเลยอ่ะ
ชันจริงชันจริง โอ้รถแทบบิดไม่ไม่ไม่ออกเลย
ช่วยช่วย
อย่าดันอย่าดันอย่าดันเอากูบอกแล้วอย่าดัน กูเอ้ย
เอ้า
อ้าว
อ้าว จักรยานพ่อเอากิ้ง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 
ปลิ้นอยู่
กิ้งกิ้งเอ้ยเฮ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 ้ยลงมาก่อน รอกูด้วย
ตามตาม
รอ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยรอก่อน
เดี๋ยวได้ให้ได้ได้ได้ให้ได้ให้
โอเค ไปไปทางนี้
โอ้อันดาแต่ จะถึงไหมเนี่ย
ถึงดิ
ถึงกี่โมงก่อน <laughs> ถึงกี่โมงก่อน
ถึงก็คือถึงอ่ะ
เอ้ยมันอยู่ด้านล่างนะฮะ
ด้านบนไม่ใช่เหรอ
นี่ซ้ายอ่ะ
อะ
เอ้า
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย นี่ไง
อ๋อ
ตรงนี้เลย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมก่อน
ลงแบบดีๆนะไม่ใช่แบบแบบไปชีพนะแบบแบบสไลด์ลงอ่ะ
ไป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 
ดูก่อนดูก่อนดูมันชันดูมันชันก่อน <coughs> กูไม่ได้โชว์ต้นไม้
บอกอุตส่าห์พร้อมแท้ๆ
เดี๋ยวดูดูก่อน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 
หล่นแล้ว
อย่าเพิ่งใจเย็น
มันหล่นแล้ว
เฮ้ย
รถผมมาลงไปแล้ว
เออ
เอา
เอา เอา
อะไร
มันบอกว่ากูรอนานแล้วนะ
อะไรยังยังลงไม่ถึงเลย
อ๋อมันบอกว่าให้รีบไปไงเร็ว
ๆไปเลยครับดีๆนะครับ
ๆกูตก เอส บี ไอ นั่นน่ะ
ไม่ใช่อะดิ
อ๋อนั่นไงข้างในข้างในสีแดงข้างใน สีแดงข้างในเห็นไหมเออน่ะสีแดงแดงอ่ะสีแดงข้างใน
อ๋อยิง
ที่ชี้อยู่อ่ะ sniper
เดี๋ยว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 ขอลองดูก่อน
นั่นนั่นนั่นเออ
โอ้ต้องยิงแน่เลย
น่านี่ไง
เฮ้ เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้ให้ยิง
จบแล้วที่เล่นมาจบแล้ว
<sighs> จบแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆละ
เผาแม่งเลย
มาอยู่ไหน
เผาแม่งเลย
ไอ้พวก เอฟ บี ไออยู่ไหน
อยู่ไหน เอฟ บี ไอ อยู่ไหน
อยู่ไหน
เผาแม่งเลยเผาแม่งเลย
อยู่ไหนวะ เอฟ บีไอ อะ เอฟ บี ไอ เมื่อกี้
อ้าว
เห็นต้องสามสี่ตัวหายไปไหนวะ
กลับไปหมดแล้ว กลับไปหมดแล้ว
อะไรอะ
มันให้ถ่ายรูปเมื่อกี้อ๋อต้องถ่ายฝั่งนี้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะช่างแม่ง
หรือหรือหรือว่าต้องเก็บ เอฟ บี ไอ ก่อนไม่เผื่อรอบหน้าเรามาเล่นไง
All right, here's the plan.
อุ้ย
สุ่มมั่วเลยทีนี้
นี่บูปิ้น
It's all about the art of deception.
บูปริ้นบูปริ้น
While I get as much heat on me as possible,
นี่มัน ขุมทรัพย์หรือเปล่าไปหา แบบ
y'all get away with the green.
เออ
ธนาคารอะไรเงี้ย
Question, how does the mafia
เขาเรียกว่าอะไร
เอ้ยฉาก
normally move
ไป
นี้ผม
cash out of Caligula's?
ไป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 
Bingo.
ไปปล้นไป
Stripes for Mister Zero here.
ปล้นเออ
เออเอ้ยแบบฉากนี้
Hey, good job, you little ass Sir.
ผมนึกถึงไอ้นี่เลยไอ้ไม่ใช่
How?
Possible อ่ะเอ
So, we gonna steal ourselves an
อ
เออ
armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
เอ๊ะทำไมเขาเอาคนตาบอดมา อยู่ใน <laughs> ไม่ใช่
เอ๊ะ
What about the police escort?
อ๋อไม่เขาเขาเอา
They move cash around, they use
แบบ
คนตาบอดดูดิ
police motorcycles as outriders.
เอ่อความความพิเศษของ เขาไงคือคือตาจะบอดแต่
Exactly what I was thinking.
หูเขาแบบ
Carl, come with me, and we gonna go get the property.
ฟังได้ แบบ เกินกว่าคนปกติไงอ่า
อืมถ้าถือไม้เท้านี่ฮาเลยนะ
You get the pack, this throughway and keep moving.
มึงจะถือมีดทำไมเราก็พูด ดีๆ
I'll steal the bike
เอ้ย
ดี
and get them to you.
อันนี้มันมีตำรวจนี่ว่าเดี๋ยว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  จำได้ นั่นไงนี่ทานทานทานนะ
เฮ้ยอ่ะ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 
อ่ะ
อ่ะอ้าว
อ่าอดเล่น
อดเล่นเลย
<laughs> ได้ผ่านภารกิจเดียวเหมือนจะผ่านน่ะแต่มันก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวทำคลิปเสร็จต้องน้องน่าจะถามแบบคอมเมนต์พี่จะตะโกนกันทำไม
กี่นาที
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อ
เกลียดเนี่ย
ซี เจ and Tenpenny นะครับผมนี
เออเดอะพิซซ่าคอมพานี
่ เอ่อเดี๋ยวจะมีคลิปหน้าก็น่าจะมีอีกแหละเพราะว่าคอมเมนต์น้องๆเยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่แต่อยู่ใน list
โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมว่าอยากให้พวกเราเป็นเล่นเป็นตัวละครอะไรอีกนะครับบอกมาได้เลย
พิมพ์แล้ว ใช่แล้ว
ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมงั้นก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปแล้วครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับอื
บ อือ
ออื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 อ
อือ
อือ
<laughs>
อือ สัตว์
สุดจัดสุดจริงสุดสุดสุดทุกอย่างแม่งเลย
เออ เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ
ไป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 จบพอพอพอ เอาค้างค้าง
ไอ้ติดติดเอาเอา เอาบักเขากูแบบกูจริงเลย เย้เออ